คนสวยคนใจคนอยาก ที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟนที่ไปรับที่บ้านแฟนมันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับครูไปดูหนังครูจ๋าสัญญาหรือยังครูจ๋า
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมตอนนี้เป็นเวลาตี 3นะครับผมพี่น้อง ทีมงานเรายังสู้นะครับผมทีมงานบางส่วนก็ยังสู้ช่วยกันทีมนักดนตรีก็สู้ครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ผมอาบน้ำรอๆตี 4ผมสิเมียกาฬสินธุ์ไปวัดเสด็จพี่น้อง วัดกาฬสินธุ์กันประมาณ6 โมงพอดี ตอนนี้ตี 3นะครับผม ตอนนี้ตี 3นะครับพี่น้อง อาบน้ำหัวก็แล้ว ตี 4จะออกไปวัด
เสื้อดำนะถูกใจ จบตาที่ไรหัวใจเต้นตุ้มตาม
ที่พระเอกเล็กกันยังพี่น้อง
นางเอกคนนี้พี่คนฟังลำอยากเอาไปนำเลิกลำสิได้บอกคนหล่อคน
พ่อไปวัดแล้ว
หล่อ ไปนำสิได้บ่นอฮักบ่าวลูกหล่อมักบ่นอบ่ลำ
สู้ช่วยกันครับพี่น้อง
บ่แน่จะคำอายเสื้อดำคน
น้องโอเอก็ยังอยู่นะ
อายเต็มที่ละสี่ห้องหัวใจไปเป็นลูกไผ่ไปอยู่เฮือนจักคน
เปิดวงเด้อพี่น้องเด้อเขาคุ้มเด้อ สู้ด้วยครับ เดี๋ยวพี่น้อง ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องช่วงนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ป้านำ บักตัวมันมาไปนอนตั้งแต่นนๆ
สัวสัวเฮาเด้ออยู่ไสล่ะ
ทีมงานบางส่วนก็บ่สบายพี่น้องแต่ว่าก็สู้ด้วยกันนะครับ
บอกฟังลำเสื้อดำน่ะหล่อดี
ดีดกาแฟบ่
ตั้งหน้าเวทีมาดีและหุ่นแม่ มีเดียวหรือจ้าหรือว่ามักกาแฟ มีคนควงแขนหรือยังมาฟังลำ ผู้เบาฟังลำเสื้อดำน่ะถูกใจ จับตาที่ไรหัวใจเต้นตุ้มตาม นางเอกคนนี้พี่คนฟังลำ อยากขอไปนำเลิกลำสิได้บอกคนหล่อคนหล่อ ไปนำสิได้บ่นอผู้เบาลูกหล่อมักบ่นอหมอลำ เบาแน่จะคำอายเสื้อดำคนดีมักอายเต็มที่ตั้งสี่ห้องหัวใจรับเป็นลูกไผ่ไปอยู่เฮือนจักคนรับเป็นลูกไผ่ไปอยู่เฮือนจักคนผู้เบาฟังลำเสื้อดำ
อันนี้ศิลปินบางคนซ้อมแทนนะครับผมซ้อมแทนสำหรับผู้มาบ่ ใกล้นะพี่น้อง เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้จะตี 4แล้วพี่น้อง
ไอ้ว่าไง
ก็เลยซ้อมแทนกันซะก่อนนะครับพี่น้อง
พ่อหนามน
อย่าถืออย่าซ่ากันเด้อพี่น้องเฮา
หมอลำใจดีไม่มีลักเล่กล อย่ามัวสับสนถึงจนก็จริงใจ ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำไม่ต้องกลัว รับรองว่าชัวร์มันคง คนหล่อคนหล่อ ไปนำสิได้บ่นอผู้บ่าวรูปหล่อมักบ่นอหมอลำเว้าแน่จะคำอายเสื้อดำคนดี มักอายเต็มที่ทั้งสี่ห้องหัวใจ
ตอนนี้ทุกคนกำลังดีดกาแฟนะฮะ
และเป็นลูกไผ่ไปอยู่เฮือนจักคน และเป็นลูกไผ่ไปอยู่เฮือนจักคน ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำไอ้ว่าไง ตกลงปลงใจรับไหมพ่อหน้ามน หมอลำใจดีไม่มีลักเล่กล อย่ามัวสับสนถึงจนก็จริงใจ ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำไม่ต้องกลัว รับรองว่าชัวร์มันคงตลอดไป ตามจนแผ่นฟ้าสูญสิ้นดินสลาย
เอาพี่น้อง
ก็อยู่เคียงกายกับเจ้าบ่าวฟังลำ
เดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องกันนะครับพี่น้อง
ก็อยู่เคียงกายกับเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขทุกคนครับผม นี่นะครับพี่น้อง <laughs> เพิ่งถึงบ้านนะครับพี่น้องตอนนี้เป็นเวลา6 โมงนะครับผม6 โมงกว่าๆนะครับผมตีรถจากบ้านแพงมากาฬสินธุ์นะครับผมใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งพี่น้องนะครับผม เพื่อมาทำบุญนะครับผมบุญข้าวสากนะครับพี่น้อง ตาม มี12คอง14ของอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง เราก็เตรียมของไปวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมไปวัดพี่น้องณตอนนี้ นะครับผม ยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่เมื่อคืน ถ้าเราได้นอนเลยพี่น้องครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ ซ้อม ฮอดตี 4 ครึ่ง ตี 4 ครึ่งดิ่งรถมากาฬสินธุ์นะครับพี่น้องนี่คุณยายเตรียมไว้เบิดแล้ว มีบ่เทียนมีบ่ธูป
บ่โอ้บ่มี
มีอยู่หันพระ
นั่งรอกันแป๊บนึง
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศตีรถจากบ้านแพง แล้วเสร็จจากไปทำบุญก็คือเราจะพาคุณยายไปที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องฮอดเป็นฮอด ได้
เอาเทียนเอาเทียนนั่งเคาะ นี่เขาเทียน
แล้วก็สิดิ่งรถนะครับพี่น้อง กลับบ้านแพงไปซ้อมต่อในช่วงบ่ายนะครับผม ตอนนี้คือยังไม่ได้นอนยังไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับพี่น้อง